อนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋์ไก่สไลเดอร์ชาแนลนะคะแล,แล้ววันนี้เรามาทําอะไรแหมมาดูสตูก่อนนี่คือห้องทํางานานี่คือตัวสตูเหรอ <laughs> นี่เออคือห้องถาบีค่ะฮ้ยคุณดูเคยเห็นยังน่าจะยังปะก็ยังไม่เคยถ่ายก็ยังไม่เห็นปะเอะเอถ้าคนดูยังไม่เห็นตามมาค่ะ<า>วันนี้คือไม่ได้มาแค่รีวิวสตูใหม่ของเก๋นะคะแต่ว่าวันนี้ มีเพื่อนแก๊งเก่าที่ทุกคนแล้วก็น้องๆอ,อยากดูว่าแบบพี่เก๋ทําคลิปกับเพื่อนๆแต่ตอนเนี้ยขออลอนรีวิวบ้านคนเดียวก่อนเพราะว่ารอเพื่อนอยู่นะขณะที่รอเพื่อนเราก็มารีวิวบ้านกันเลยเปิดคลิปที่นี่แหละาลมารามมานี่ยังไม่เสร็จสตูนนี้ก็คือบ้านหลังเดียวกันกันกบที่เราทําบ้านใต้น้ําแต่ว่านี้เป็นบ้านจริงๆที่เราเอามาทํสตูนแล้วเรากาลังต่อเติมอยู่ขึ้นมาชั้นสองเลยฮนะอเอ๊ ข้างล่างเป็นบ้านฮาร์บ,บี้แต่ข้างบนเป็นเซฟโซนของพี่นะครับเซฟโซนด้วย๋ย่มันมีมันมีที่กันมันมีบันไดมันมีอะไรเฮ้ยระว,ว่างไงเน้อันนี้ก็คือจริงๆมันคือห้องลับแต่พอเราถ่ายคลิปมันไม่ลับแล้ววะนะก็ไม่เป็นไรก็ให้คนดูทางจากห้องที่เป็นเซฟโซนก็จะมาเป็นห้องนอนของเขา,อาเองถ่ายรีวิวแบบไวๆนะคะนี่ถ่ายกับแฟนเก่านี่เก่าคือเกินแล้ะ พัดลมเก่าเราลึกเลยนีกลุ่นแรงแล้วก็อันนี้คืออะไร walk in c l o s e t ของรอเราเนี่ยรีวิวแบบไวๆนี่ก็คือห้องน้ํายังไม่เสร็จหรอกเพราะว่าจะเชื่อมต่อคือในเมื่อสตูใหม่ของเก๋ไก่สไลเดอร์มยังไม่เสร็จอ่ะเราก็จะไปถ่ายกันที่สตูเก่ <S <S าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูเก่ากันเลยค่ะไปคิดถึงตรงไหนบ้างสโมสร<อ>ไน<ง>คิดถึงสโมสร่เดี๋ยวจัดให้ไปกันเลยค่ะ ลืมตรงนี้มาตรงนี้เมื่อก,กี้ถ่ายขึ้นไปยังข้างบนใช่ไหมลืมตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นโซนที่ห้องนั่งเล่นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะทีวีจะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วเดินลองอมาทางนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมีมานั่งมีอะไรมาให้ไรเดอร์อ่ะจะให้มีจริงเหรอ,อตัวเนี้ยมีต้องมีแล้วกาไรเดอร์มันจะแปะตรงไหนเอเฮ้ยมันเกิดไอเดียขึ้นเลยนะเนี่ยหางานเพิ่มให้อีกแล้วพูดไปแล้วเอาสไลเดอร์แบบวนๆนโค้งโคลงมาแล้วก็ถึงที่ทําง<อ>านให้กดหนึ่งหรือว่าจะให้สไลเดอร์จากหลังบ้านอาอกไปขนาบ้านึไป เคนเลือกมาแล้วกันนะคะเป็นคอนเทนต์เฉยเลยว่ะ mm. <laughs> เปิดคลิปนานแล้วไปหาเพื่อนๆกันเลยค่ะ mm. ที่สัตวูเก่าไปกันเลย มาที่อาณาจักรของเก๋ไก่กันก่อนที่กำลังรอเพื่อนนะเพื่อนกำลังมาเจอมันรวมตัวมานัดกันที่นี่นี่เห็นแล้วคิดถึงต้องไปตรงนู้นตรงที่ไรกินมาม่าทุกคนถ้าใครยังไม่เคยดูช่องเก๋ไก่สไลเดอร์หรือช่องพี่เก๋นะคะสาว่ายน้ำนี้ยอยู่กับเรามาหลายคลิปมากเก๋เลยเรียกว่ามันเป็นอาณาจักรของเก๋ไงเพราะว่าอะไรเรามีทั้งกินมาม่าเผ็ดเนาะแล้วก็มีอะไรมาไหวยน้ำมาเรียนไ่ว้น้ำที่นี่ด้วยแล้วก็นี่ด้วยมาเล่นเกมอะไรแข่งชิงโมจิจำได้ปะที่เป็นแบบว่าปีนปีนสาว่ายน้ำอ่ะ แล้วคือตอนที่เก๋มาว้าวมากไม่ว้าวได้งไงสระว่ายน้ำอะทำใหม่หมดเลยทุกคนไม่งนี่ว้าว เห็นแล้วแบบประทับใจมากเอ้ยประทับใจมากจะพาทัวร์รอบอาณาจักรก่อนรอบหนึ่งนะคะเพราะทุกคนน่าจะคิดถึงสโมสรของพวกเราไหนโทรศัพท์ม้ดูเพื่อนมาหรือยังโทรหาเพื่อนกันรอเพื่อนชิวๆพวกลุ่มไล์กลุ่มค่ะมีไล์กลุ่มกันไหมมีไล์กลุ่มอย่างเ <c oughs> องอเลยไล่กลุ่มอะไร <c oughs> ะน่เล่นน่ร <c oughs> <c oughs> ลงน้ำไปเลยนะัลโหลถึงไหนแล้ว เออเนี่ยรออยู่กลางใจกลางหมู่บ้านเนี่ยเออรอนานแล้วเนี่ยโถคิดถึงมากเดี๋ยววางเพื่อนก่อนฮลัลโหลเออแค่นี้แหละเพื่อนตั้งแต่บอี่จริงๆมีเพื่อนตั้งแต่แบบตั้งแต่วัยเด็กเลยแล้วก็อยู่ดีๆก็มารวมเจอกันได้ไงไม่รู้แล้วก็กลายเป็นกลุ่มแก๊งๆหนึ่งชื่อแก๊งว่าฟิงตัวเจ๊กเฟกตัวจริงก็คือตอนถ่ายรูปอะรู้สึกว่าในรูปมันสวยไงแต่ตัวจริงก็สวยแล้วค่ะทุกคนไปเดินไปตงรงนู้นอีกหน่อยกว่าจะเข้าคิดได้ระหว่างรอเพื่อนนะคะเก๋เตรียม เกมไปให้เพื่อนเล่นแล้วเกมที่เกดจะให้เพ,เพื่อนเล่นนั่นก็คือเกมคำต้องห้ามตือนแต่ว่ายังไม่เล่นตรงนี้หรอกแต่ตอนนี้มารอเพื่อนก็เป็นเกมอะไรก็คือถามวนซ้ำาันเขาก็จับใจความไม่ถูกแล้วนะจคัด <c oughs> ่อนก็ได้ดูเหงาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เพื่อนจะมา <c oughs> ที่โอ้ยคือลืมหมดเลยจะพูดอะไรเป็นอื่นอีกเล้ว <c oughs> อ่ะ ไม่วันนี้คิดถึงเพื่อนก็เลยอยากชวนเพื่อนมาเล่นเกมใช่ไหมเออเออเออกอดีก็นี่ไงส่งส่งให้แล้วนี่ไงอ่ะต่อต่อต่อทำไมต้องคิดเยอะด้วยออไม่เข้าใจไหลไปเลยเออไหลเลยไหลไป,ล,ไล,ไปลงไปกับน้ำ เพื่อนนั่งรองอย่างนี้ไอ้อเมื่อกี้คือเราไปเปิดคลิปพูดคนเดียวไงเดี๋ยวเพื่อนแบบงงอะไรเงี <c oughs> ้ยพงพูดสามชั่วโมงไม่เสร็จสักทีไม่เหนียวก็ไม่เหนียเลยนะเฮ้ยเอามะม่วงดิเฮ้ยเพื่อนกินมะม่วงเปล่ารอนานแล้วเฮ้ยใครเป่ของเรา หนูยังไม่ได้ดึงลงมาค่ะเป็นเรื่องธรรมดาของการเปิดคลิปถูกปะ่ะเปิดคลิปมันก็ต้องดําเนิน<ะ>เรื่องมาแบบว่าเคนๆคนมาถ่ายคลิปเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละต้องมาถ่ายเออคนมาถ่ายเออมันจะมาแบบโทรปุ๊บมาปั๊บมันไม่ใช่มันจะต้องรอทําไมเล่าเออเราไม่ต้องรอเพื่อนหรอกเพื่อนตรงเวลาอันนี้ก็ไหนมาแล้วหรอเมื่อกี้คือไปเดินวนมานี่คือมามาทําอะไรเปิดตัวคลิปมาเปิดตัวคลิปมาเันเปิสองทางไปดูว่ะเป็นนั่งเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะตอนนี้เมื่อกี้เขาแกล้งเมฆๆไงว่ารอเพื่อนเปิดตัว เดี๋ยวเอ็งเปิดตัวมาแล้วก็เปิดตัวเลยเพื่อนๆทีละคนเอ้าทำไมมากันแค่นี้วะไอแพรใครดีกว่าเริ่มยแลไวเริ่มแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดปัดกลับไปช็อตนั้นนะพูกกันอย่างนี้แหละเออเปิดตัวเลยเพื่อนๆทีละคนเปิวมามี่าเอาเริ่มเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเออวะตอนนี้นะคะก็จะเริ่มเข้าสู่การเปิดตัวเพื่อนๆแบบเฟี้ยวๆไปเปิดตัวเพื่อนๆฟิงตัวเจ๊กันเลยค่ะ ตัวเพื่อนสิงตัวเจ๊ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนุนะคะมาจากเอฟีเจนะคะ <c oughs> หรือจากสิงตัวเจนั่นเองสวัสดีค่ะชื่อนาวนะคะมาจาก FTJ ค่ะ จิ่งกว่าแจ๊ควิงกว่าแจ๊คเฮ้ยทุกคนเขินกล้องหมดเลยขอคนไม่เขินกล้องหน่อยได้ไหมเอาขอคนไม่เขินกล้องมาดูเป็นแบบอย่างดิมีรอาแก้ว กิจ FTJ01 เกี่ยมตัวมากไปไ่ไบวก1พัก1อ่ะจากไหนจากไหนจากแม่ด้วยครัอเฮ้ยเหมือนมารีฟิเซนต์เลย การเปิดตัวของเพื่อนๆฟิงตัวเจก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะคลิปหน้าไม่มีแล้วนะค่อบย่อกยๆอยอดีชอบแนะนำตัวอย่างเป็นทางการชื่ออะไรอะดีๆชื่อกิจ F T J 0 1ชื่อนุ่น F T J 0 2ค่ะแนนค่ะ F T J คนนี้สู้กล้องมาเขินกล้องมู้สามค่ะกล่ F T J หนึ่งร้อหค่ะโอเคเพื่อนแต่งตัวแล้ว แต่ฉันยังไม่แต่งตัวเลยค่ะเพื่อนไปแต่งตัวได้แล้ว,ลวหรือวอ่ายังไมกได แทปหนึ่งเรามาทําเรื่องเมาไหมไปที่เรามาอะไรไปเลยไปเลยไปเลยอยากรู้ก็ดูในคลิปเอาอ่ได้แต่ก็อยากรู้เรื่องว่ะตอนแบบว่ามัธยมเป็นไงปกติเราเรียนกี่โมงเราจะไปโรงเรียนถึงแบบไม่เกินแปดโมงเราต้องเข้าแถวเกี่ยมากี่โมงใบสามใบสามเกี่ยมากใบสามค่ะโปรตีโรงเรียนนะเขาเดินเข้าประตูกันนะไม่พวกเราคือข้ามรั้วกระโดดข้ามรั้วโปรติเขามีแต่ผ้าปิ่นกระแปงผ้าปิ่นกระแปงเอ้ยรายการที่เขาร้องเพลงอ่ะอันนั้นคือของปลอมนี่คือของจริงนะนักร้องข้ามกำแพง ก็คือนี่ของจริงค่ะนักลองข้ามกำแพงนะคะก็คือเก๋ไก่สไลเดอร์แล้วก็สไลเดอร์อ่ะก็คือการสไลด์ลงมาจากกำแพงก็เลยเป็นสไลเดอร์เป็นสไลเดอร์จนมาใช้ทุกคนแบนี้ มาอะไรกันป่าวไม่ได้พูดเลยเลยเป็นแบบเด็กตั้งใจเรียนชอบมาโรงเรียนมากไม่เคยปีล้วเลยไม่เคยไม่เคยพูดอย่างนั้นก็โป๊ะอ่ะเขาว่าไม่เคยปีโรงเรียนเฮ้พูดอย่างเงี้ยอยากเจาวุธของเก๋ไก่เลยององค์หญิงเก๋ไก่พูดจะไม่พิทักษ์สัตว์น้อยพูดให้ชัดเขอก่งอย่างตรงามองหญิงเก๋ไก่พูดจะไม่พิชเชื่อองค์หญิงเก๋ไก่พูดจะมาพิทักษ์สัตว์น้อยอย่างพวกเจ้าไม่น้อยนะ สักใพวกเจ้าเจอนี้อุ้ยอุ้ชอบไปเแต่ว่าอยูในถ้านะจะทุกหัวให้แบะเลยข้าขออัพอาวุธ่าพวกเจ้าก่อนเะพวก้ามใกล้หัวเกแล้ข้าดนทานะพวกข้าจะข้าพกคนเดียวค่ะพวกมึงพวกมึง เราชวนเพื่อนมาเล่นเกมคำต้องามด้วยแม่พี่อย่ด้วยที่เขาถ่ายกันอะอดิเลกอย่างหนึ่งที่เขาชอบมากคืออะไรครับตีผู้หญิงเขาพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นเกมกันเลยค่ะบามาอาณาจักรของเราเราก็ต้องมากดน้ำนะฮะเอาน้ำวิตามินนี่ องหญิงเก๋ไก๋มีทรัพย์สมบัติเยอะก็เลยเสกน้ำมาให้องหญิงถ่ายรูปเพื่อได้ไหมมีคนขอองหญิงถ่ายรูปได้สิคะจะถ่ายไปให้รูปองคลั์บันไดยาวบอกเลยว่าคลิปนี้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์จริงเ็สปอนเซอร์จริงเดี๋ยวค่ะไปเล่นเกมกันเลยค่ะกติกาของเกมคำต้องห้ามนะคะนั่นก็คือกติกาของเกมคำต้องห้าม 1. จับสลากแตะคำต้องห้ามบนหน้าผาโดยแต่ละคนจะไม่รู้คำต้องห้ามของตัวเอง 2. ใครที่หลุดพูดคำต้องห้ามก็ต้องออกจาก 3าทีมงานให้เวลารอบละ5านาทีใครเหลือรอดได้1คะแนนถ้าเหลือรอดและรู้ว่าคำต้องห้ามของเองคืออะไรได้ไป2คะแนน4ี่ผู้เล่นที่สามารถหลอกล่อให้คนอื่นพูดคำต้องห้ามบนหัวของเขาได้กันนะว่าทำการคิวและได้1คะแนนเราเข้าใจเกมกันแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยมาแล้วแหละเอางี้เพื่อนๆเราอะใครบ้างที่ไม่ได้มาเองว่าใครแค อใส่หน้าแอนแอนพีดเดิมติ๊กพ่อชื่ออะไรสุภาพถามจริงบอกตรงๆเหรอตรงจริงกําบังกําบังแม่ชื่ออะไรเดี๋ยวลองอยู่บ้านทำอะไรอ่ะเล่นเกมตอนเช้าอ่ะแปรงฟันตอนนี้อ่ะตอนนี้เอะ คุยกับมือไงคุยกับมือไงกล้องตั้งอยู่ทำไรก็ยิ้มไงมคุณพูดถึงใครบ้างอยู่บ้านอะตอนนี้แม่อยู่บ้านนะพ่อแม่ไม่อยู่บ้านใช่ไหมไม่เผื่อพ่อแม่มึงเข้าไปเลยอะไรหรอะไรวะอยากรวยหรืออยากจนชอบรวยหรือจนกลางตอนนี้ด้วยหรือจนก็พอได้เอาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ rich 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 แปลว่าอะไร เฮ้ยเก่งเวลาเก่งเวลารู้รู้ไหมมาีดโทรหากวนก่อนไม่รู้ค่ะดีดีป่ะบางทีเหรอไม่รู้อ่ะรู้ป่ะไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าอะไรไม่แน่ใจว่าแบบยังไงโทรหรือเปล่าหรือไม่โทรเอาไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ไี้ทำงานอะไรอยู่ได้ทำงานอะไรอยู่อย่าทวนถทำถามฟังไรฟังไว้เฮ้ยเฮบอกเวลาทายว่าคนในหัวจะเรู้วผิดผิดเดียวคิดถึงเหรอไม่หแล้วมึงไม่หูัว่าแม่ไม่รู้แต่คุณถามว่าปังมากเลยปังมากแม่ปังเลย ปังไว้เฮ้ยหิวมหอิวแล้วหรอฟังไว้เฮ้ยโอเคมาต่อม่วันนี้เรากินอะไร วันนี้กินอะไรที่พี่มาขื้นให้วันนี้กินอะไรพูดแต่เป็ดวันนี้เป็ดไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อคุณรู้ว่ากูกินเป็ดผู่ชายจริงนุ่นคิดว่ามันเป็นคนยังไงเป็นคนดีเป็นคนยังไงฉันรู้แล้วว่าอย่าพูดไม่รู้มึงเป็นแบบว่าเป็นคนสวยเป็นคนสวยเป็นคนสวยอ๋อเปนสวยค่ะเป็นคนสวยยัวปะมากมาก แล้วแซ่บปะมากแล้ยั่วปะมากแล้เซ็กซี่ปะมากถ้าตอนอยู่จะกินอะไรก๋วยเตี๋ยวมูฟออนกับก๋วยเตี๋ยวได้ถ้าอยู่จะกินอะไรกินข้าวกินอะไรกับข้าวกินไก่ปะกินไก่ไหมไม่กินกินหมาปะอ้สุด อยยู่คนเดีวมึงในเซเว่นชอบพูดว่าอะไรเวลาเราแบบซื้อของเสร็จแล้วอะดไม่ใช่พนักงานจะพูดกับเราว่าอะไรรับอะไรเพิ่มรับอะไรเพิ่มจบรับอะไรเมจบอยินเราจำเป็นตอนไหนสมัยมัธสมัยมอสี่อะมะมึงเป็นไปได้ไงอะทำง่ายหรือเราโง่ทำง่ายหรือเราโง่ ึงแล้วหนึ่งนาทีเราทายเมนูไข่กันไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋นเกมเวเกเวอ่ะทยคำตัวถั่วจะหมดยังไงก็รู้ตื่นเต้นตื่นเปลอุียนอนเฟ้ยอ๋อไม่ใช่หรอไม่ใช่แซม่สวยองพี่อีนี่ กูขอเฮ้ยเมืย์สมัยมัธยมใครใครใครถือป้ายวะไอดาวใช่ปหมใช่นี่อ่ะไม่ใช่เกดสมัยตอนนั้นใครถือป้ายไอดาวไอดาวไอคนร้องไใช่ปะเรามาคนร้ไม่ถือไม่ใช่ตอนที่เราไปถ่ายรูปอ่ะตอนที่เราไปถ่ายรูปไม่ใช่ไอดาวไอดาวไอดาวถือเป็นสีอยุธยาโอเคดาวถือเอาลงเลยค่ะดาวถือดาวคุไมวจิตจริงยังไงวะ ปลามันเป็นอะไรเป็นวปะเปนแมวปะแมึงมีลูกไม่มีมึงมีลูกไม่มีมีไม่มีแล้วอ้าแวงคืออะไรแล้วอ้าแวงคืออะไร ลูกหรือเปล่าเป็นคุณบอกลูกเป็นหมาเหรอใช่มึงมึงว่าแบบเก๋เวลาเราไปงานมันแบบฟีลแบบแขกแบบกิตติมศักดิ์ป่ะสวยเกี่ยวอะไรเคยทำหมอนป่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะมันยากจังหวะแล้วมึงเรียกกรุงเรียกว่าอะไรวะหลังนู่นหลังนู่น ชื่ออะไรสดาชื่อจริงเอ้าวแล้วมึ้ไม่เกี่ยวแล้วชื่อี่ยวไม่ได้เหรอชื่อเบียขอมึงชื่อเบียเหรออ๋อไม่ใช่เพื่อนแล้วชื่อจริงอ่ะสดาฮะไอสดาสดาตื้อสดาเราเอาแหวนอะบุไมกิ๊เมือใครชื่อโอ้ถ้ามึงไม่รู้ง้อแล้วนะเพืพูดหลายรอบลูกโอ๊ยมึงจะทำส่วนแม่หมาเออไปค่ะเกมต่อไปค่ะ โอ้จะเดินหลงผับหน่อยหนุ่้องหองผะอะไรหลงผับปะลองผับปะหลงผับปะหลงมับปคุณได้เป็นนักร้องสเป็นยังไงได้กับยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงได ว่ามึงเมาป่ะเมาแมวหรือเมาเหล้าเมาเหล้าหรือเมารักรักเมารักหรือเมาเหล้ามึงสำเพ็งอะไรดังอาหารไปสำเพ็งชอบกินอะไรไม่หอมหมกไม่ดังหรอดังป่ะหอมดังวะดังไว้ไปทำอะไรสำเพ็งดังไว้ไปทำอะไรสำเพ็งอีกแล้วหรอป้ายข้างหน้ามีป้ายเขียนของประของบริษัทอะไรบ้างแล้วอะไรอะไรอะเจ้าชีนนี่ไงเสียใจไง หมดเวลาหําเก๋ผิดผิดหิวไม่มีไม่มีข่าวาวเลยอันเนี้ยผิดอ่ะดาวหหอยอ่ทำไมหรอ่ทำไมเป็นหอยอ่ะไม่ได้ดาวหอยอะ ไม่ลองเลยเหรอไม่รู้แต่ก็อะไรที่มันเป็นสีดำๆติ๊กต๊อกป่ะที่เด้อถูกถ้ามีผู้หญิงมาเต้นช่วยรู้สึกไงลำคาบ <c oughs> เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่กีอะไรนะกีอะไรนะเอ๊ว่าว่าคนตดเหม็นไหมกูว่ากูหัวเหม็นสุดละกูว่ากูหัวเหม็นสุดละมาแล้วออเอาจิงเหรอเอาจิงนะยาผุกผมเข้าหน่อยแกะบหนุบรอบขาดหนุบรอบผมอะผมคาบผมคาบถ้าคุณพ่ชาคุณหลอกอะไม่ครับพี่มาร์กหลอกอะ ไม่นาเทไหมไม่ห้อยจอกับอยากเอาเสียงเนี้ยอยากเล่นเหลือเกินสามารถทำเสียงได้สูงแค่ไหนสูงกว่านี้ได้ปะสูงกว่านี้ได้ปะได้อ่ะลองดิให้ให้ให้สาม่รอสามสนงหนักมากเอาแล้วออะไอจีาว เกมต่อไปเกมสุดท้ายมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะมีรางวัลให้เว้ยมาเลยผอาผ่าผ่พร้อม่าผ่าแล้วดาวกูสวยปะไม่นะไม่นะทำไมพูดแหลกกับเบมร์กันล่ะล่ะไอเก๋มันเลี้ยงอะไรวะ โนะไม่เลยล้วตอนไหนวะพี่ตอนไหนนี่เดี๋ยวเขาร้องเล่นต่อเพลงไปโรงเรียนก็ไม่ไปไปที่ไรก็ไปสายเออร้องไงต่อร้องไปเป็ดเออร้องเพลงกันนี่ดิโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเป็นยามตาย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 เลยตายแล้วจริงปะเออค่ะอ๋อไม่รู้หรอไม่รู้อ้นุ่นเรียกมาดินแล้วไอ้นุ่น O que é เรงเรียนก็ไม่าปไปที่ไหนก็ไปสายคือคเราคิดว่ามันมาสาย have และนี่นะคะเก๋บอกแล้วว่าจะมีรางวัลของผู้ชนะเกมมาเล เพ okay, right? wow. like eh, so. really. ื่อนเพื่อนฟิงเขาทำตัวย่อกก็คือ F F มาจากเฟนก็ได้แล้วก็มาจากฟิงก็ได้โอเคป่ะดีป่ะมาค่ะจบคลิปค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้บอกเพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่เพื่อนบอกกับกล้องหน่อยวันนี้เป็นไงสนุกไหมครับเพื่อนสนุกมาก ใช้โรงเรียนค <ทำ S 2> ่ะ <mł> คือเมื่อกีก้เหมือนโรงเรียนอ่ะเหมือนแบบเราดูไม่ัาบเราถามว่านักเรียนสนุกไหมครับเราถือว่าสนุกมากนั่นแหละค่ะก็เราเล่นเกมกังงนแล้วแล้วก็ไอ้คำต้องห้ามเนี่ยเราเจอผู้ชนะแล้วนั่นก็คือนุ่นและรางวัลของผู้ชนะนั่นก็คือผู้ชนะรวบรางวัลให้นุ่นไปเลยโอ้ยเอาไปใช้ แอบถ่ายอีกนนมากเลยค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับสไครต์กันด้วยนะคะนี่พาเพื่อนมาจบคลิปข้างนอกนะคะเพราะว่าอยากได้แบบแสงธรรมชาติแล้วก็นี่กลับคืนสู่อาณาจักรของเรานะคะอาณาจักรสโมสอนสระว่ายน้ำมีใครอยากจะจบอีกรอบไหมเหล่ายูทูบเบอร์เขาต้องพูดกันอ่ะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้ ต้องมีแชร์ป่ะม่ใช่ได้แล้วแต่เลยนั่นแหละครับใครอยากจะทำยูทูปนะเพื่อนๆถ้าจะมีช่อง FTJ ก็น่าจะดีนะ FTJ ย่อมาจากอะไรฟินตัวเจ๊เฟกตัวจริงแต่ตอนนี้ไม่เฟกแล้วค่ะเพราะว่าเรารู้วิธีการดูแลตัวเองแล้วนั่นก็คือและเคเบอร์ไอเคเบอร์จริงจิ๋าโอเคค่ะไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบายไปจะทัวร์นาจักก่อนไหมทัวร์นาจักก่อนไปแล้วโดดไป่ได้อนนี้ไปทัวร์นาจักแล้วจอดก่อนจอดเกียร นึกถึงตอนเด็กๆเลยตอนมอต้นมาไฟไปเล่นกับเพื่อนไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาว่ายน้ำกันแล้วกัน <sk r isa> ลอให้เบอ้ลเบิ้ลพูดอะไรอีกอ่ะทำด้วยนะเดี๋ยว <laughs> ตรงนั้นบ๊ายบายาย